เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพี่น้องแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับก็ในวันนี้พี่ก็จะสร้างห้องนะครับสร้างห้องแล้วก็ มายิงกันครับดูว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ คงว่าจะเข้าใจแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมโอเคหมวดที่ แดนชั้นระบาดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่งลงไปเอาเสบียงกัน เอาเสบียงผมอยู่โคตรไกลเลยทุกคนโอเคผมขอไปกับรถนะครับ โอเคซึ่งทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเล่นกี่คน ดูต้นคลิปเมื่อกี้ครับ รู้แล้วใช่ไหมครับทุกคน ก็เท่านั้นแหละครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเสบียงแป๊บหนึ่งโอเค เอาปืนแป๊บหนึ่งโอเคโอ้ได้ปืน sniper ด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไม่มีปืน ที่ยิงรัวเลยผมขอปืนอะไรวะปืน ขอปืนอะไรก็ได้ที่รัวครับที่ยิงแล้ว เข้าหัวครับทุกคน อยากโดนช้อนนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับทุกคนหยอก โอเคฟาร์มแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมก็อัพเกราะแป๊บหนึ่ง ไม่มีหมวกเลย ไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนแล้วครับ กลัวว่าเขาจะอยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละโอ้โหไม่ไหวแน่ บอกเลยทุกคน ถ้ามาที่ผมนะครับเสร็จแน่จังหวะนี้ ผมว่าผมตายแน่โอเคตัดมาที่ ตัวนี้แล้วนะครับ ไม่คุณไม่มีวะ เหงาจังอยากโดนกระสุน อยากโดนลูกตะกั่วครับ อยากโดนลูกตะกั่วเข้าหัวครับทุกคน โอเคผมอัพเกราะอีกครั้งนะครับโอเคเป็นเกราะขาวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวขอไปที่ airdrop แป๊บหนึ่ง จะมีปืนรัวไหมโอ้ไม่มี เธอ โอเคผมว่าน่าจะมีคนนะครับบ้านนี้ เดาเอา โอเคถ้าไม่มีก็ดีนะครับทุกคนถ้าไม่มีก็ดีสิครับทุกคนใช่เปล่า คุณอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วย อย่าดูเฉยๆนะครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปนะครับ โอเคไม่มีปืนรัวเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยโอเคเอาปืนนี้ก็ได้ โอเคครับก็ตัวนี้ผมก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ โอเคพร้อมที่จะบวกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังไปหาคนนะครับ ไม่รู้ว่าคนอยู่ไหนวะโอ้ยมีอยู่ด้านหน้าเองโอ้คุณนึกว่าอยู่ตรงไหนอ๋อมีคน ปั๊บเอาด้วยโอ้โหโอเค ทำไมมันเพื่อนผมหนีวะ มันอยู่ไหนวะ เขาน่าจะยังไม่พร้อมที่จะต่อสู้นะครับเดี๋ยวผมหาคนอื่นก่อนนะครับ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรวะแวบด้านหน้าผมใส่เสื้อขาว เอ้า อยู่ด้านหน้าเองโอเคโอ้ เรียบร้อยตั้งวอลแป๊บนึงโอ้ตั้งวอลนั่งด้วยโอ้เฟี้ยวแล้วครับทุกคนเฟี้ยวไหมล่ะทุกคนทำเป็นไหมทุกคน โอเค อยู่ด้านหน้าเองพบให้โอ้โหไม่โดน ทำยังไงวะเนี่ยโอเค เดี๋ยวผม ขอเอาปืนสไนครับยิงมันปุ๊บโอ้โหไม่โดน โธ่โอเคไม่โดนถ้าโดนเนี่ย โอกาสที่จะตายเร็วเร็วนะครับ โอเคเอาโดนดันสาย เอาเจ็บ ปืนวัวปืน ก็ไม่มีเอาปืนนี้ไปก่อนละกัน เอาผมตั้งหลักก่อนนะครับตั้งหลักก่อน ไม่ไหวว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปหนีไปตั้งหลักบนเขานะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการจะยิงครับไม่รู้จะโดนเปล่าโอ้โหไม่โดน เอาเจ็บเพื่อนอย่าลืมอย่าสิโอ้มันตั้งวัวยากเกินบนเขาเนี่ย โอเคเดี๋ยวผม หนีไปขึ้น ด้านบนก่อนครับเดี๋ยวผมขอไปเข้าวงก่อน วงกำลังจะบีบ ลงแล้วนะครับ โอเคเอามีคนด้านล่างด้วย เอามีด้านหน้าโอ้ไม่โดน โอเค ยิงปั๊บก็ให้โอ้เยอะไม่โดนโอเคหมอกกำลังมาแล้วครับทุกคนโอเคผมขอไปหนีก่อนนะครับ โอเคจะหนีแล้วครับ ก่อนจะหนียิงก่อนนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมหนีเข้าวงก่อนนะครับ โอเคเข้าวงเรียบร้อยครับ เอาด้านขวาเสือกมายิงผมทำไมวะโอ้คนเมื่อกี้นี่ สิใส่ชุดใส่เสื้อขาวอ่ะ เอาแล้วมีด้านซ้ายทั้งด้านขวาเลยอ่ะกูจะตายเปล่าวะเนี่ย เอาทำไงวะ ผมจะทำการยิงหัวนะครับปั๊บโอ้โหไม่โดน โดนอัดตัวไปดิ63โอเคเดี๋ยวผมหนี ไปเดี๋ยวผมจะทำการแกล้งนะครับ ไม่ได้หนีนะครับไม่ได้หนี ผมจะทำการแกล้งเอาระเบิด เวลาไปตั้งบนพื้นนะครับ ที่จริงมันตั้งไม่ได้นะครับเล่นแบบนี้ เดี๋ยวผมทำการแกล้งนะครับ ให้มันเดินเลยโอ้ย มีไอ้วอล อยู่ด้านหน้าครับที่กำลังลง มีปืนดีๆเปล่าวะเนี่ยไม่มีเลย โอเคเดี๋ยวผมทำการ ตั้ง ระเบิดแล้วครับไม่รู้ว่าจะโดนเปล่า โอเคเดี๋ยวผมขอไปยิงคน ด้านหน้าก่อนครับเสือก มายิงผมเนี่ย เอาโอ้ไม่โดนมีคนไหนอีกวะ คือตอนนี้ผมระแวงไปหมดแล้วทุกคน อยู่ใกล้ๆผมเยอะแล้วยิง บ๊อบก็ให้ ยิงเลย ไม่โดนเอ้า ไม่เขายิงผมอ่ะ มันยิงตอนไหนวะเอ้า มันโดนจริงเหรอเอ้ย มันโดนระเบิดจริงทุกคน เสร็จแล้วกูตั้งระเบิดเมื่อกี้ โดนจริงเลยโดนจริง <laughs> โอเคครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือประมาณ4คนแล้วครับรวมกับผมนะครับเป็น4คนนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคน เอา ไม่รู้ว่าคนไหนไม่รู้เอาลิ้นพันเฉยเอายิง เอา กูยังพูดไม่จบเลยโดนยิงซะละเฮ้ย มันยิงด้านหลัง แม่งเอ้ย คุณนึกว่ากูจะได้ที่หนึ่งแล้ว แต่โดนยิงสักก่อนโดนหลังโดนตุ๋ยครับทุกคน โอเค เพื่อนยิงคนนี้เลยเพื่อน มันยิงด้านหลังผมโอเค
เอาเป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมดูคลิปหน้าด้วยนะครับ